บีม เธอรู้หรือเปล่า ว่าวันนี้วันอะไร
รู้สิ วันเกิดท่านประธานใช่ไหม
ใช่ ฉันก็เลยซื้อกุ้งซีฟู้ดเจ้าดังมาฝากท่านประธาน ฉันว่าท่านประธานต้องชอบแน่ๆ แล้วเธอล่ะ เอาของขวัญอะไรมาให้ท่านประธาน
ฉันว่าแค่ทำงานให้ดี แค่นี้ก็เป็นของขวัญให้ท่านประธานได้แล้ว
เธอนี่นะ ทำงานก็ต้องรู้จักประจบสอพอหน่อยสิ ดูฉันนี่ ลงทุนซื้ออาหารดีๆเชียวนะ เป็นไง
อืม ดีแล้ว
หนูโยก กุ้งนี่เหมือนของร้านลุงเสิร์ชหน้าตลาดเลย ร้านนี้ก็ทำอร่อยดีนะ ราคาถูกดีด้วย
ป้าจุ๋ม เดี๋ยวเขาซื้อจากที่ห้างมาให้ท่านประธาน วันนี้วันเกิดท่านประธานค่ะ
ให้ท่านประธาน
ใช่ค่ะ
หนูระวังนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดบางร้านก็ใส่ถั่ว ท่านประธานก็แพ้ถั่วนะหนู
นี่ป้า เป็นแค่แม่บ้านจะไปรู้อะไร ร้านนี้เขาไม่ได้ใส่ถั่ว ฉันว่าป้ายังมาทำเป็นรู้มากไปหน่อยเลย
โยก ป้าเขาก็แค่บอกดีๆ ไม่เห็นต้องใส่อารมณ์เลย ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วย
ก็ใครใช้ให้ป้าจุ๋มมาพูดจามั่วซั่วใส่ฉันล่ะ อุ๊ย ฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว อารมณ์เสีย
ป้า หนูต้องขอโทษแทนหยกเขาด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าหนู
มาแพ้ทงแพ้ถั่วอะไรกัน ฉันไปสืบประวัติท่านประธานมาแล้วอยาก ท่านไม่ได้แพ้อะไรสักหน่อย ซีฟู้ดใส่ถั่วสิ ถึงจะอร่อย ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะท่านประธาน หยกซื้อกุ้งซีฟู้ดเจ้าดังในห้างมาเป็นของขวัญให้ค่ะ เจ้านี้อร่อยแซ่บมากเลยนะคะ
นี่มันเวลางานนะครับคุณหยก ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำเรื่องอะไรแบบนี้
แต่ว่า ทุกคนในบริษัทช่วยกันหาร้านที่อร่อยที่สุดเพื่อวันเกิดท่านประธานนะคะ ท่านประธานรับไปลองชิมสักหน่อยเถอะค่ะ
งั้นขอบคุณครับ
ท่านประธานชิมเลยสิคะ หยกเป็นคนคอยกำกับพ่อค้าเลยนะคะว่าต้องนึ่งกุ้งให้สุกพอดีเอาเนื้อหวานเนื้อเด้งเพื่อท่านประธานเลยนะคะ ชิมเถอะค่ะนะคะ
ก็ได้ครับ คุณหยก ในนี้มันมีถั่วนี่ ช่วย หยิบยาในลิ้นชัก
โยกเกิดอะไรขึ้นท่านประธานเป็นอะไร
เออ คือว่า โยกตั้งสติก่อน สรุปท่านประธานเป็นอะไร
ท่านประธาน หนูหยกหนูพิมพ์มาพาท่านประธานไปนอนกับพื้นเร็ว
ค่ะ
ป้าขอดูหน่อย มีใครเห็นกระเป๋ายาท่านประธานบ้างไหม
เดี๋ยวหนูหาให้ค่ะ เจอแล้วค่ะ
หนูหยกโทรเรียกรถพยาบาลเร็ว
นี่ป้า ป้าเป็นแค่แม่บ้าน อย่ามาสั่งฉันนะ โยกท่านประธานไปขนาดนี้แล้วยังจะมาอวดดี
เร็วๆหนูโยกป้าจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
มีอาการคัน หายใจไม่ออกสงสัยจะแพ้รุนแรง ท่านประธานคะท่านประธานคะอย่าเพิ่งหลับนะคะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
อาการเป็นยังไงบ้างคะท่านประธาน
ดีขึ้นแล้วครับ ว่าแต่ใครเป็นคนช่วยชีวิตผมไว้เหรอครับ
ป้าจุ๋มค่ะ
พวกเราก็ช่วยกันทุกคนนี่แหละค่ะ
ผมต้องขอบคุณป้าจุ๋มมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วย
ไม่เป็นไรค่ะท่านประธาน ว่าแต่ป้าจุ๋มรู้วิธีปฐมพยาบาลได้ยังไงคะ ดูชำนาญมากเลยค่ะ
พอดีป้าเคยเป็นพยาบาลมาก่อน ตอนนี้เกษียณแล้ว รู้สึกเบื่อเบื่อก็เลยมาสมัครเป็นแม่บ้านค่ะ
อืม แบบนี้นี่เอง โชคดีนะคะเนี่ยที่ป้ามาเป็นแม่บ้านที่นี่
ท่านประธานคะ หยกต้องขอโทษท่านประธานจริงๆนะคะ หยกรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆค่ะ หยกไม่รู้ ว่าที่ป้าจุ๋มพูดจะเป็นเรื่องจริง ท่านประธานอย่าโกรธหยกเลยนะคะ ป้าจุ๋ม หนูขอโทษนะคะ หนูไม่คิดว่าป้าจะไม่ใช่แม่บ้านธรรมดา
ป้าก็เป็นแม่บ้านธรรมดานี่แหละ ป้าแค่เคยทำอาชีพนี้มา ก็เลยมีความรู้ติดตัวก็แค่นั้น
คุณหยก คุณควรรับฟังคนอื่นบ้างนะ อย่าทำตัวอดรู้ไปซะทุกเรื่อง ผมจะลงโทษคุณ ผมจะหักเงินเดือนคุณ ข้อหาไม่รอบคอบกับสิ่งที่ทำลงไป
ค่ะท่านประธาน
ไม่เป็นไรนะโยก โดนทำโทษแค่นี้ก็ดีแล้ว ดีกว่าโดนไล่ออกนะ
คราวนี้ก็จำไว้เป็นบทเรียนนะจ๊ะหนูโยก
ค่ะป้าจุ๋ม
ว่าบีม
คะผู้จัดการ
พวกคุณสองคนเป็นคนดูแลเรื่องออเดอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมออเดอร์ของลูกค้าถึงตกหล่นได้
ตกหล่นเหรอคะ มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ พวกเราตรวจสอบก่อนส่งดีแล้วนะคะ
ก็ลูกค้าเขาแจ้งมาแบบนี้ พวกคุณต้องรับผิดชอบ สิ้นเดือนนี้ผมจะหักเงินจากเงินเดือนของพวกคุณ เอาไปชดใช้ให้ลูกค้า พวกคุณเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม
ค่ะ เข้าใจค่ะ
เที่ยงนี้คุณแบ๊กอยากทานอะไรไหมคะ เดี๋ยวหยกไปซื้อมาให้ค่ะ
เอาเหมือนเดิมแล้วกัน จำได้ใช่ไหม
แน่นอนค่ะหยกจำได้ขึ้นใจเลยค่ะ ข้าวที่ผู้จัดการสั่งได้แล้วค่ะ
ขอบใจนะ
ทำงานเหนื่อยไหมคะ งานของผู้จัดการนี่ต้องยากกว่างานของหยกแน่ๆ ถ้าให้หยกทำงานพวกนี้ มีหวังโรงงานขาดทุนย่อยยับแน่นอน เหนื่อยแย่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
อืม ก็เหนื่อยหน่อย ช่วงนี้ออเดอร์ลูกค้ามีปัญหาบ่อย
แต่คุณแบ๊กเก่ง ยังไงก็ต้องผ่านไปได้แน่นอนค่ะ แล้วที่โรงงานเรามีออเดอร์เข้ารัวๆอยู่ตลอด ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคุณแบ๊กเลยนะคะ
ขอบใจนะที่พูดให้ฉันรู้สึกดี
ไม่เป็นไรเลยค่ะ หยกพูดความจริง
ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันตรวจสอบสินค้าก่อนส่งให้ละเอียดที่สุด ไม่อยากให้มีปัญหาซ้ำ โรงงานจะได้ไม่เกิดความเสียหาย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
วาบีม ยิ่งเป็นพวกคุณสองคน ยิ่งต้องระวังให้มากๆ อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบครั้งนั้นอีก ให้ดูหยกเป็นตัวอย่าง ทำงานไม่เคยพลาดเลยสักครั้ง
โยก นี่เราประชุมกันอยู่นะ แกหยุดเคี้ยวน้ำแข็งก่อนได้ไหม
ใช่ เดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัย เกรงใจผู้จัดการเขาหน่อยสิ
ก็ฉันชอบกินน้ำแข็งนี่ พวกแกจะทำไม ผู้จัดการเขายังไม่ว่าอะไรเลย
แต่ว่ามันไม่ดี
พอพอพอ ฉันเบื่อที่จะฟังแล้ว ฉันไปทำงานดีกว่า ขอตัวก่อนนะคะผู้จัดการ
เชิญครับ
เสร็จสักที คราวนี้พวกเราเช็คละเอียดแล้ว หวังว่าออเดอร์จะไม่ตกหล่นอีกนะ
เช็คไปตั้งหลายรอบแล้ว คงไม่แล้วแหละ
เวลาเลิกงานพอดีเลย งั้นเรากลับบ้านกันเลยดีไหม
อืม ไป
นี่อะไรเนี่ย ใครเอามันมาแกล้งฉัน อี
อร่อยไหมล่ะ รสชาติของแมลงพวกนั้นน่ะ
ก็คงอร่อยแหละ เห็นกินไปตั้งเยอะแน่
พวกเธอใช่ไหมที่เป็นคนทำ นี่กล้ารวมหัวกันแกล้งฉันเหรอ อิจฉาที่ฉันได้รับคำชมนะสิ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องผู้จัดการ
เอาเลย เอาสิ คิดว่ามีเรื่องฟ้องอยู่คนเดียวเหรอ พวกฉันก็มีเหมือนกัน
ดีนะ ที่สองคนนั้นกลับบ้านเร็ว งั้นทางนี้ก็สะดวกเราแล้วสิ
ฉันบอกแล้วว่าให้แกเช็คของให้ดีๆ เห็นไหมเนี่ยต้องกลับมาเอาอีกรอบเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะ ก็มันลืมอ่ะ
อืม ไหนโยคนบอกว่ากลับบ้านไปแล้วไง
นั่นสิ แล้วหยกมันทำอะไร
ที่แท้ก็เป็นฝีมือหยกนี่เอง ถึงว่าพวกเราส่งออเดอร์ทีไรตกหล่นทุกที
คิดถูกแล้วที่หยิบกล้องขึ้นมาถ่าย เราจะเอายังไงกันดี
ฉันว่าฉันคิดแผนดีๆออกแล้วล่ะ เป็นไงล่ะโดนเอาคืนซะบ้างที่ตัวเองทำกับคนอื่นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
พวกเราต้องมารับผิดชอบกับความผิดที่ไม่ได้ทำมาเป็นแพะรับบาปแทนเธอ
ฉันเปล่านะ พวกเธอใส่ร้ายฉัน คลิปที่พวกเธอถ่าย พวกเธอนั่นแหละจัดฉากขึ้นมา ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
พอได้แล้วโยก ผมเห็นหลักฐานที่คุณวาคุณบีมเอามาให้ดูแล้ว แล้วผมก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่การจัดฉากแน่นอน
ผู้จัดการคะ ที่ฉันทำไป ฉันมีเหตุผลนะคะ ฉันลำบากจริงๆ ถ้าฉันไม่ลำบาก ฉันไม่เอาของของลูกค้าไปแน่นอนค่ะ ฉันขอโทษนะคะผู้จัดการ
จะเดือดร้อนแค่ไหนก็ไม่ควรไปยุ่งกับของลูกค้า บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าการที่ทำแบบนี้จะทำให้โรงงานเกิดความเสียหาย ผมไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นคุณคนที่ผมไว้ใจมากที่สุด คุณต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำลงไป ผมจะให้คุณชดใช้ค่าสินค้าที่ตกหล่นทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอคะ แล้วฉันจะหาเงินจากที่ไหนแล้วเนี่ย
ก่อนจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้มันดีๆเธอสร้างปัญหาขึ้นมาเอง ยังไงเธอก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองอยู่ดี
จำไว้เป็นบทเรียนด้วย แล้วอย่าทำอีกล่ะ
ฉันรู้แล้ว ปัญหาที่ฉันสร้างขึ้น มันใหญ่จนฉันไม่รู้ว่าจะแก้ตรงไหนก่อนแล้วเนี่ย
นี่แหละนะ ไม่มีทางที่เราจะโยนปัญหาของตัวเองให้ผู้อื่นได้ เพราะถ้าเราสร้างปัญหานั้นด้วยตัวคนเดียว เราก็ต้องแก้มันด้วยตัวคนเดียวเช่นกัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน